สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ทางเกมได้นำอาวุธเฉพาะของตัวแฟตระดับ UR เข้ามาในเกมนะทุกคน ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสุ่มกันนะ นี่เลยหูกระต่ายดาวนะทุกคน ซึ่งพอกดเข้าไปเนี่ยกิจกรรมก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะ อันนี้คือตู้อาวุธนะทุกคน โดยวิธีเล่นเนี่ยก็คือเราจะต้องใช้ตั๋วอาวุธมาเล่นนะ ซึ่งตั๋วอาวุธมาเล่นเนี่ยรอบนึงจะใช้10ตั๋ว แต่จะมีบางรอบเนี่ยที่มีการลดเปอร์เซ็นต์ราคาอยู่นะ อย่างเช่นรอบแรกเนี่ยลดการใช้ตั๋ว 20% ก็จะเหลือ 8 ตั๋วนั่นเอง รอบที่ 4 ก็ลด 50% รอบที่ 6 ก็ลดอีก 30% ซึ่งรวมๆเนี่ยเราจะใช้ทั้งหมด 70 ตั๋วถึงจะได้การันตีอาวุธนะทุกคน ซึ่งใครที่มีตั๋วอาวุธไม่ถึง 70 เนี่ยไม่แนะนำให้สุ่มนะ เพราะว่ามันไม่มีโอกาสได้อาวุธก่อนที่จะสุ่มครบนั่นเอง คือเวลาสุ่มเนี่ยจะเห็นว่าของรางวัลเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะ แน่นอนว่ามีโอกาสได้เศษอาวุธ แต่เราต้องได้ทั้งหมด 50 ชิ้นถึงจะประสานเป็นอาวุธได้นะ ซึ่งตั้งแต่ที่ผมเล่นมาเนี่ยผมไม่เคยได้ยินว่ามีใครได้อาวุธมาก่อนเลยนะ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย แล้วก็ของรางวัลเนี่ยมันจะมีการันตีอยู่ทั้งหมด 2 รอบ รอบแรกเนี่ยจะได้อาวุธเลย แต่รอบที่2เนี่ยเราจะได้เป็นเศษเลือดแทนเนาะ คือเราจะเลือกเลยว่าเราจะเอาเศษของอะไร แน่นอนว่าถ้าเอาเศษอาวุธเนี่ยเราก็จะได้มา 30 เศษ แต่เราต้องใช้ 20 เศษ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะสุ่มรอบ2เนี่ยรอบแรกเราควรจะมีเศษอาวุธประมาณ 20 เศษนะทุกคน หรือไม่ต้องเยอะขนาด 20 ก็ได้ ประมาณ 15 ก็ได้เนาะ เพราะว่ารอบที่2ก็น่าจะมีโอกาสได้เศษอีก แต่ว่าถ้าเศษอาวุธไม่ครบ 50 เนี่ยก็คือหายฟรีเลยนะ ไอ้8รอบเนี่ยหายฟรีไป 70 ใบนะทุกคน ซึ่งเราก็มาดูหน้าตาของอาวุธ 3 ดาวดีกว่านะ นี่ อันติเป็นไง ดูไม่ออกเลยว่าต่างกันยังไงนะทุกคน ก่อนจะไปดูนั้นเนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูอันติเวอร์ชันปกติก่อนดีกว่า เพราะว่าหลังจากที่ผมสุ่มเนี่ยผมน่าจะไม่มีโอกาสได้เห็นเวอร์ชันปกติ ยกเว้นของคนอื่นอะดิ นะ ก็ว่ากันไป ใครที่มีตัวแฟลชแต่ไม่มีอาวุธนี่ก็ โอ้โห ก็อาจจะโดนผมตืบหน่อยอะนะ <chuckles> อันนี้คืออันติปกตินะทุกคน ประมาณนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูอันติเวอร์ชันอาวุธ 3 ดาวกันนะ ก็ตอนแรกเนี่ยต้องไปสุ่มก่อนเลย ไม่แน่ผมอาจจะโชคดีได้เศษครบ 50 เศษก่อนก็ได้นะทุกคน จะได้ก่อนหรือเปล่านะ ลองดูกัน อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ตู้ตั๋วม่วงที่สุดแสนจะเกลือนะ ผมจะเริ่มสุ่มแล้วนะทุกคน ท่องเอาไว้ อมิตาพุทธ พุทโธธัมโมสังโฆ ขอไม่ให้ได้เศษอาวุธนะ เพราะว่าผมจะเอาการันตีอยู่ดี ขอเป็นอย่างอื่นแทน สิ่งที่ผมอยากได้นี่ก็จะเป็นเศษครับผม เศษเหลืองเลย เศษเหลืองเพียวๆ แล้วก็ดาบ อินสตาคิว นี่ก็เอามาก็ได้ เอามาปั้น อะไรแบบนั้น ขอแค่นี้แหละ ขอแค่เศษกับอาวุธสักชิ้นหนึ่ง ชิ้นเดียวนะ ไม่เอา2 แต่2ก็ได้ แต่เนี่ยขอเยอะๆ อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอา หรืออันนี้เอา อันนี้เอาก็ได้ แต่ไม่เอาเนี้ย ไม่เอานี้ อันนี้ไม่เอาด้วย อันนี้ไม่เอา ท่องไว้ อนันชปัตชาเยอปาติเทเท มาไป <chuckles> <laughs> ท่องไปแล้วนะปึ๊บ ก็บอกว่าไม่เอาไงโอ้แต่ให้อาวุธมาเลยเอาขอบคุณให้มาทำไมเนี่ย2เศษทุกคนให้มา2เศษทำเพื่อ เออแต่ว่าถ้าให้มาอีกสัก25ครั้งก็โอเคนะ24 24ครั้งลองดูอนาชปัจชยเยอปาติเทเทนะอปัจชยาอปาติเทเทคืออปาติโทอปาติกืดกืดกืดว่าไงกืดกืดกืดนี่ไม่ไหวแล้วทุกคนเศษไม่มาเลยคาถานี้ไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนแล้วเป็นอะไรดี ไม่มีแล้วโอเคไม่ท่องลองไม่ท่องดูแล้วกันไปครับผมรอบที่3อื้อฮือพอไม่ท่องอะเศษมาเลยไงล่ะเศษมาเลยไงไม่ควรท่องนั่นเองนะทุกคนเราอย่าไปหวังพึ่งไอ้คาถาอะไรพวกนี้นะทุกคนจริงๆมันคาถาก็มันก็ไม่ใช่คาถาด้วยแหละไปอีกรอบหนึ่งครับทุกคน โอ้โฮมาอีกครับผมพอไม่ท่องแล้วมาจริงอาวุธ2อันแล้วผมทำอาวุธ3ดาวของตัวแฟลชไว้อัปทีมพิเศษได้สบายๆนะตอนนี้ไปครับผมไปอีกอันหนึ่งอันนี้รอบที่4นะรอบที่4รอบที่4ได้อาวุธอีกแล้วแจกเยอะจริงแต่อันเนี้ยผมไม่เอาได้เปล่าอันเนี้ยไม่เอาได้เปล่าทำไมมันเกลือจังเนาะรอบที่5รอบที่5รอบที่5นี่ก็ แฟลชเหมือนเดิม นะ อ่านะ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  เออ บางครั้งผมก็ รู้สึกว่ามันให้น้อยไปหรือเปล่าไปครั้งที่6ครับผม ครั้งที่6นี่คือให้แต่เศษตัวเนี้ยเป็นอะไรเปล่าต่อยกันไหม GM ต่อยกันไหมครั้งนี้มอบโบนัสหูกระต่ายดาวครั้งสุดท้ายครับผมครั้งสุดท้ายนะให้นี้เลื่อนไปก่อน77นะทุกคนเลขคู่นะเลขตองเลขไม่ใช่เลขตองเรียกว่าอะไรเลข double เนาะไปครับผมรอบสุดท้ายอุ๊ยมีโหลดมีโหลด Error bug ได้อาวุธเพิ่มมาอีก100ชิ้นอะไรแบบนั้นหรือเปล่าโหลดไป bug ครับผมวิทย์รอบที่1อาวุธ100ชิ้นครับผมวิทย์100ทีได้100อาวุธตูม ไม่ได้อะไรเลย <laughs> ไม่ได้อะไรเลยได้เศษเหลืองมาโอเคโอ้โฮได้มาแค่เท่าไรเองอะได้มาน้อยเหลือเกินแล้วเนี่ยให้มาทำไม12เนี่ยถ้าผมได้12เนี่ยผมสุ่มอีกได้เลยนะแต่ประเด็นคือตั๋วอาวุธผมไม่ครบ70เพราะฉะนั้นผมจะไม่ได้การันตีนะทุกคน ก็ประมาณนี้ ตุ้ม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 ปลดล็อกไปครับผม กดรับไปเลยนะอันนี้ แล้วผมต้องมากดรับทีละอันเหรอ GM ทำไมไม่ทำแบบ auto อะยู auto อะเข้าใจไหม auto อะ เออ อันนี้ยังไม่เลือกนะ อันเนี้ยก็เลือกทำ auto เถอะคือบางทีก็ยังไม่อยากเลือกอ๋ออันนี้มันสุ่มให้เลยเหรออ๋ออันนี้มันแจกเหรอหลังเปิดเลือก1อันโอเค หลังเปิดได้รับกล่องอ๋อคือกดแล้วก็ได้อีกทีหนึ่งอ๋อโอเคๆอาวุธว่าไงตูมในที่สุดหูกระต่ายดวงดาวของผมนะครับ เออแฟลชนี่เป็นกระต่ายเนาะ ก็นะกระโดดหยองๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปทำการปลุกตื่นกันนะครับทุกคนเดี๋ยวขอดูอะไรหน่อยคือนี่ไงมีปุ่มกด reset อย่าเพิ่งกด reset เอากด reset ไปเลย ไปครับผม ต้องรับก่อนกด reset ด้วยนะ เมื่อกี้มันขึ้นเตือน คืออิหยังวะ กด reset แล้วรับให้หมดเลยไม่ได้เหรอ งงใจ ถ้าผมมี 70 ใบผมก็อาจจะเอาอีก สำหรับคนที่กำลังลังเลว่าจะเอาอาวุธ 2 ชิ้นหรือเอาชิ้นเดียวดีเนี่ย ผมขอแนะนำตรงนี้นะทุกคน คือถ้าเราเอาอาวุธ 2 ชิ้นเนี่ย เดี๋ยวผมมาปลุกตื่นก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปพูดอันนั้น ขอมาทำอาวุธก่อนดีกว่า ไปครับผม อาวุธ 3 ดาว ทำการปลุกตื่น อย่า เอ้า ไม่พอ <chuckles> โอ้ย จบเลย แต่ไม่เป็นไรครับผม เศษผมเยอะดี เศษผมเยอะดี เอาไป เอาไป ไปครับผม ตุ้ม ปลุกตื่น ปิ๊ง damage เพิ่มมาจ้อยร่อย เพราะว่า 10% น่ะเนาะ ก็คือได้มา 10% นั่นเองนะทุกคน หลังจากมีอาวุธผมก็ไม่มีอะไร ก็ไป test กัน ดูซิว่าจะต่างจากตอนแรกยังไงนะ ไปครับผม กดเข้าไป ไหนดูซิ ขอแบบเต็มๆ แบบคูณ1 มีแอนิเมชันอะไรยังไงแตกต่างจากเดิม ทุกคนช่วยกันสังเกตนะว่ามันต่างออกไปยังไง คือที่ผมเห็นเนี่ยคือไอ้ประกายฟุ้งฟิ้งหลังที่ ulti เสร็จเนี่ยมันอยู่นานกว่าเดิมเปล่า ใช่ไหมทุกคน เออคือไม่รู้อะ ใช่ไหมเนี่ยดูอีกทีหนึ่งเนี่ยเสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วประกายฟุ้งฟิ้งเนี่ยเห็นเปล่าเห็นเปล่ายังอยู่เออรู้สึกมันเป็นส่วนเกินที่เพิ่มเข้ามาในแอนิเมชัน ก็น่าจะมีแค่นี้แหละมั้งทุกคนแต่ที่สังเกตได้อย่างชัดเจนเลยก็คือ ulti ปุ๊บชำนาญบวก20พิการทุกตัวครับผมนี่แหละจุดที่ผมต้องการนะเออจุดที่ผมต้องการไหนดูซิ damage ต่างกันเท่าไร ไปประวัติท้าสู้ อื้อฮือ 2เท่าทุกคนเกือบจะ2เท่านะเนี่ย180ไป300โอ้โฮ ก็ไม่แปลกใจอะเนาะเพราะว่าการได้อาวุธเข้ามาเนี่ย damage มันเพิ่มขึ้นนะเดี๋ยวผมจะมาคำนวณแบบคร่าวๆให้นะทุกคนเห็นเปล่าจาก800เป็น1,000จาก250เป็น350หมายความว่าชั้นหนึ่งเนี่ยเพิ่มมา100% 3ชั้นคือเพิ่มมา300% 6ตัวก็คือ1,800% และอันเนี้ยก็คือ6ตัวอีกคูณ200อีกก็เท่าไรอะ 1,200บวก1,800 2,000 3,000% 3,000%เนี่ยมันก็ เออก็สมควรจะเป็น2เท่าอะเนาะเออเอาคำนวณคร่าวๆแค่นี้แล้วกันจริงๆมันคำนวณได้ลึกกว่านี้แต่ว่าเฮ้ยมันก็เกือบ2เท่าอะทุกคนแล้วก็อีกเกณฑ์หนึ่งคือสำหรับใครที่สงสัยว่าควรจะเอาอาวุธ4ดาวหรือเปล่าเนี่ยผมอยากให้มาดูตรงนี้ก่อนสิ่งที่ได้จากอาวุธ4ดาวนะทุกคนอันดับแรกคือ damage เนี่ยเพิ่มมา10%นะเออพลังโจมตีเพิ่มมา10%นะ4ดาวแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่จะได้เนี่ยก็คือตรงนี้นะ นี่ถ้าสมมุติเป็น4ดาวเนี่ยจะได้พลังโจมตีเพิ่มมาอีก10%ก็คือเพิ่มไป20%นั่นเองซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนนะว่าสนใจจะเอาหรือเปล่า20%สำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามันไม่เยอะคือมันเยอะแหละแต่ลองจินตนาการดูนะว่าถ้าสมมุติผมใช้ ผมโจมตีทีมแตกภายใน2 turn เออภายใน2รอบไม่สิ ในภายใน5 ulti 20%เนี่ยเหมือนเหลือ4 ulti ซึ่งผมมองว่า4 ulti กับ5 ulti มันต่างกันแบบไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่เอานะ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าถ้าสายคุ้มเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอาอาวุธ4ดาวสายคุ้มนะสายคุ้มหรือว่าไม่ใช่ตัว main ด้วยไม่จำเป็นต้อง4ดาวซึ่งแฟดถามว่าเป็นตัว main ผมไหมตัว main นี่ก็โบลอสน้องยุงนอกจากโบลอสที่เหลือก็เป็นน้องๆในฮาเร็มของผมเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแฟดจะบอกว่าจริงๆมันก็สวยแต่ว่า ไม่ได้ทุกคนมันไม่มีบางอย่างที่หายไป <coughs> เอาเป็นว่าแฟดก็ไม่ใช่หนึ่งในตัว main หลักๆของผมเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยมันดูดีจริงผมก็เลยชอบเป็นพิเศษนะ ซึ่งไอตัวอาวุธเนี่ยก็อย่างที่บอกนะว่าแนะนำนะถ้าจะสุ่มเนี่ยให้ดูก่อนว่าเราอ่ะมีเศษถึงหรือยังเนี่ยอย่างตอนเนี้ยผมมีเศษอยู่12โอเค12ผมได้นี่อีก30เป็น42อีก8เศษผมอาจจะได้จากตรงนี้ก็ได้พอรอบแรกก็ได้มาเกินครึ่งแล้วเนาะเพราะขาด20รอบนึงควรจะได้เกิน10เศษอันนี้ผมก็ได้เกินแล้วเพราะฉะนั้นอาจจะได้อยู่แล้วเนาะอันนี้ก็เป็นไกด์ไว้นิดนึงนะสำหรับคนที่จะอาวุธก็คืออาวุธเนี่ยให้ดูตรงนี้ว่าเราอะมีเศษเกิน10เศษไหมเกิน10ก็น่าจะได้แหละเพราะรอบ2ก็น่าจะได้เกิน10แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเราอะต้องการหรือเปล่าไอ้ 10% ตรงเนี้ย 10% ตรงนี้กับ 10% ตรงเนี้ยเพิ่มมาเนี่ยเนี่ยอยากได้หรือเปล่าถ้าอยากได้ก็เอาบวกเป็น 20% แต่มองของผมมองว่าสายคุ้มโอ้โหเสียตั๋ว4เดือนเพื่อจะเอา 20% จากตีตายภายใน5 ulti เหลือ4 ulti ผมมองว่ามันไม่ได้คุ้มขนาดนั้นสำหรับผมผมเก็บไปให้ตัวที่จำเป็นต้องมีอาวุธ3ดาวดีกว่าตัวถัดไปนะ ก็ประมาณนี้ทุกคนงั้นวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วขอทุกคนโชคดีไม่เกลือวางแผนอะไรก็เป็นไปตามแผนหวังอะไรก็เป็นตามที่หวังนะแต่ถ้าอะไรอะไรก็ไม่เป็นใจเนี่ยก็ถือว่าซวยได้หมดแล้วกันไว้เจอกันใหม่ See you ครับทุกคน